ในระบบรถยนต์ปั๊บมันจะมีแอร์ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็แอร์รถยนต์ เอาท่อมาเป่าช่วยจากแอร์ขอเขาประมาณสัก สมมติเป็นตู้แอร์ปั๊บ เราก็เอาไปออกทางช่องแอร์ที่จะเป่าลงขาเราเนี่ยเอามาช่วยแอร์ตัวนี้นิดนึง
ครับ เอามาช่วยเป่าระบายความร้อนตรงนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
ระบายความร้อนนี้เราก็เจาะท่อเล็กๆแล้วก็ต่อสายขึ้นข้างบนเพื่อจะให้เขาระบายมันเย็นแล้วลมก็จะออกได้ยัง
อันนี้เป็นงาน custom นะ
ใช่ครับเป็นงาน custom เพื่อจะให้อุณหภูมิพวกนี้มันรู้สึกว่าไม่ร้อนมาก
ครับ อ่าครับ
ผมทำแล้วรู้สึกว่า ไอ้พวกอุปกรณ์พวก IC พวกนี้ มันจะอยู่ได้นานกว่า
อ๋อครับระบายความร้อนได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ระบายความร้อนได้ประมาณสัก 30-40% เลยนะพี่
โอ้ก็เยอะอยู่นะฮะกับระบบที่พี่ประชัน
เยอะครับ
custom ขึ้นมาเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อติดได้กับLand Rover ที่เป็นไฮบริดทุกรุ่นไหม
ติดได้ครับติดตั้งได้เลยครับ